ซ้ายขวา พระซ้ายขวา
ได้รูปแล้วถอยเลยนะ
มึงก็มุมเดียวกันไม่เอาคนละมุมวะ
พระที่เราสร้างถวายในหลวง 84 ปีครับ ของที่หนึ่ง พระนี่
พระท่านนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับนายกของท่านนายอำเภอคนใหม่นะครับติดป้ายนะครับขอให้เป็นป้ายของอำเภอ
เข้ามาครับเดี๋ยวซ้ายหน่อย
ต่อไปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับป้ายทุกป้ายนะครับเป็นกำลังใจให้กับพระท่านนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับป้ายทุกป้ายนะครับที่ได้ตั้งใจนะครับเขียนมาจากกลุ่มพลังมวลชนต่างๆนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับพระท่าน นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นนายกหญิงนะครับในหัวใจของพวกเราชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับขอให้สู้ๆนะครับแล้วก็เป็นนายกไปตลอดกาล ขณะนี้นะครับพระท่านนะครับได้เดินช่างภาพทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับด้านบนนะครับเป็นอส400 ท่านใบที่3นั้นนะครับก็เป็นนะครับเป็น
ตรงนี้ออกเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ออกมาแล้วพี่ขยับออกมาแล้วครับ เขาถ่ายเสร็จแล้ว
และขวาไปซ้ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับพนักท่านนั้นนะครับก็จะไปตามจุดต่างๆนะครับ
เดี๋ยวถ่ายสองกล้องมาครับ
แบบทักษิณาวัตร
มองมาที่กล้องเลยครับทุกท่านมองมาที่กล้องเลยครับผม
เป็นสิริมงคล
ถ่ายแล้วครับ ช่วงกลางแล้วครับช่วงกลางครับช่วงกลางครับ
ต่อไปนี้นะครับพี่น้องประชาชนตบมือให้กับพระท่านนายกนะครับที่ได้เกียรติถ่ายภาพนะครับ
ต้องให้แพทตามหน่อยครับ
ท่านนะครับหลังจากที่ลงนามที่นะครับ
ท่านผู้ว่าเชิญค่ะ
ไปรษณียบัตรแล้ว นะครับ ก็จะไปรับ นะครับของที่ระลึกนะครับจาก ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่พายเรือมามอบให้กับ
ท่านครับท่านนายกครับ
อันหน้ามีตีครับอันหน้ามีตีตั้ง
ท่านนายกครับ
อันนี้ครับอันนี้ครับ ได้ครับ
ท่านนายกครับขอกล้องนี้
ได้ครับได้ครับโอเคครับ
ครับพนักท่านนะครับได้เข้าไปชม นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการสาธิตนะครับในการเขียนลายเบญจรงค์
เรามีผลิตภัณฑ์นะคะอนาคตเราตั้งสหกรณ์แล้วนะคะ กองทุนเราสนับสนุนไปนะคะก็จะแปรรูปนะคะแล้วเดี๋ยวผมโดดเลย ไหลพี่ไปไหลไปเลย
ครับท่านนายกมีภารกิจต้องประชุมครับ นี่ครับเราตัดโอนตกตรงนี้ไปนะครับท่านโอนตกตรงนี้เขาเจ้า